ได้เวลาตกแต่งดอกไม้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ผ้าคลุมไหล่ไหมผสมฝ้ายค่ะ วันนี้เราใช้ใบไม้อยู่สองใบนะคะ ก็คือนี่ค่ะ ใบสบู่เลือดค่ะ วันนี้สบู่เลือดสีแดงมากๆค่ะเพื่อนๆ ออกมาเนี่ยจะได้สีเขียวเข้มนะคะ เนื่องจากว่าผ้าเนี่ยเราชุบสนิมก่อนมาวางใบไม้ค่ะ ส่วนใบปีบนะคะ หรือใบกาสะลองของเราวันนี้ก็สวยมากๆค่ะ เพื่อนๆดูค่ะ อันนี้คือวางสองใบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะถึงเวลานี่ค่ะ เราจะตกแต่งด้วย ดอกปืนนกไส้กับดอกกระดุมทองนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตัด หรือเราจะวางไปเลยดีอะคะ วางไปทั้งก้านเลยไหม วางไปทั้งก้านเลยไหมคะ โอเค ถ้าวางทั้งก้านก็จะประมาณนี้นะคะ วางไปเลยดีกว่าค่ะ ไวๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เออ นี่ค่ะ วางเป็นช่วงๆนะคะ ปืนนกไส้เนี่ยออกมาเนี่ยมันจะให้น้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลส้มน้ำตาลค่ะ อ่า วางทั่วๆอย่างนี้นะคะ เอาก้านเข้าไว้ด้วยแล้วกันค่ะ น่ารักดี นี่ค่ะ เดี๋ยววางไปทั่วๆนะคะ เดี๋ยวค่อยๆดูนะคะ วางตรงช่องช่วงที่เป็นช่องว่างนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ วางสลับไปสลับมานะคะ ไม่ต้อง นี่ค่ะ อันนี้เราวางกระดุมเงิน เอ๊ะ กระดุมทองนะคะ ดอกกระดุมทองนิดนึงนะคะ วางนิดนึง เห็นไหมคะ วางเป็น เอ่อ ให้ ให้มันมีสีสันมากขึ้น อันนี้เป็น เอ่อ เป็นดอกหญ้านะคะ ข้างทางจริงๆนะคะ แต่ว่าเราสามารถเอามาทำงาน ecoprint ได้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยววางเต็มตรงนี้ก็เยอะอยู่นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ประเดี๋ยวมาดูตอนที่วางเสร็จเรียบร้อยแล้วอีกรอบนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะ จะถ่ายให้ดูเป็นรูปภาพที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันในรูปภาพนิ่งนะคะ